นะครับก็ขออนุญาตตอนนี้เสียงระฆังได้ดังแล้วนะครับแล้วก็จึงส่งสัญญาณนะครับให้กับพระคุณเจ้านะครับท่านได้ขึ้นยังอาสนะนะครับเพื่อที่ว่า ได้มาพิจารณา ครับ แจ้ง นะครับช่องรอพระคุณเจ้านะครับขออนุโมทนาบุญอีกนิดหนึ่งนะครับเนาะถ้าใครที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าไตรนะครับที่รายงานมาแล้วนะครับก็ขอให้ไปแจ้งรายชื่อนะครับกับทางคณะกรรมการ เพราะว่าเรานั้นก็ยังทำการก่อสร้างนะครับยังขาดเจ้าภาพหลักในการก่อสร้างของเรายังไม่มี นะครับก็ต้องอาศัยกับพ่อแม่พี่น้องกับบุญกฐินบุญเทศมหาชาตินะครับเพื่อที่ว่าจะต่อยอดในการสร้างศาลาของเราแต่ละครั้งนะครับปีหนึ่งนะครับวัดจะมีรายได้เพียงแค่2 ครั้งที่เป็นเงินก้อนนะครับเป็นเงินก้อนนิดนึงนะครับก็คือบุญกฐินเทศมหาชาตินะครับปีนี้งานเทศมหาชาติทางวัดเทวาพิทักษ์ของเราได้ยอดเงินเป็นจำนวนเงิน 220,000 เท่าไหร่ยอดประมาณนี้นะ 200,000 นิดๆนะครับเนาะประมาณนี้นะครับแต่ก็ยังไม่รู้เลขที่แน่นอนแต่รู้ว่า 200,000 กว่า นะครับถ้าจำไม่ผิดประมาณ 224,080 บาทหรือประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับขอแจ้งเอาไว้แล้วก็ได้เอาไว้เตรียมเอาไว้จ่ายให้กับค่าช่าง ในการสร้างศาลานะครับตอนนี้เราก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่าบุญกฐินปีนี้ ของเรานั้นจะได้เมื่อไหร่เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับปตท.สผ.นะครับท่านได้มาเป็นเจ้าภาพหลักให้เป็นปีสุดท้ายนะครับยอดปัจจัยทั้งหมด 500,000 กว่านะครับเมื่อปีที่แล้ว
ทำบุญนะคะ โอ้ เราก็ได้ใส่บาตรกัน นี่นะคะพระ มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยกันนะคะนี่ ตอนนี้อยู่ในนะคะ พิธีนะคะ ใส่บาตรทางพุทธศาสนานะคะ เราก็ร่วมกันทำบุญตักบาตรนะคะ เราก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ กับข้าวนะคะขนมจีน
ช่วงนี้พระคุณเจ้า ก็ลงสู่เสนาสนะ
ชาวบ้านนะคะ
เพื่อที่
ตัก
จะได้ฉลองศรัทธา บรรดาญาติโยม
เราก็จะได้มา
ที่มาบำเพ็ญกุศลถวายภัตตาหาร
วัดก็กว้างนะคะนางรำก็สวยงามมากเลยนะคะ
ในช่วงเช้าของงานฉลอง กฐิน ปี 2566 ของวัดเทวาพิทักษ์
ก็จะนะคะ เสร็จพิธีก็จะได้การแห่รอบโบสถ์นะคะ ตอนนี้ก็นะคะ
นำโดยคณะทีมงานของลุงพลและป้าแตน
กำลังอยู่ใน เดี๋ยวก็จะนะคะได้ถวายภัตตาหารเช้านะคะกับนะคะพระคุณเจ้าเนาะ
หมู่บ้านกกอก ที่มาตามสายบุญปู่สุทโธ
ชาวบ้านแขกเรือก็มาเยอะนะ
พญานาคโบสถ์วัดเหล่า
ลุงป้าแตนก็
และแล้วช่วงนี้พระคุณเจ้า นั่งเสนาสนะเป็นที่เรียบร้อย
ป้าก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ
ก็ขอเรียนเชิญลุงพลนะครับ มาเป็นประธานพิธีจุดเทียนธูป บูชารัตนตรัยเพื่อจะได้กราบพระรับศีลเป็นลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญ
ครับตอนนี้ ลุงพลนะครับก็จะได้เป็นประธานนะครับในการจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับขอให้พวกท่านทั้งหลายพวกเราทั้งหลายนั้นสงบจิตสงบใจ ขอหยุดใช้เสียงนะครับเราพนมมือพร้อมกัน
เปลวเทียนละลายแท่ง ยังส่องแสงอันอำไพ ชีวิตมะรายไป เหลืออะไรไว้ในโลกา เพียง 2,600 กว่าปี ที่พ่อจุด ใกล้สิ้นสุดลงแล้วนะลูกหนา หากสูเจ้ายังโง่เขลา เบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับ ทับคัมภีร์ อันดับต่อไปก็จะได้ขอเรียนเชิญทุกท่านบูชารัตนตรัยและกราบพระรับศีลพร้อมกันเจ้าข้า พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธรรม บูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห ติโรกนัตถัง อภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสว่างขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา